สวัสดีค่ะมื้อนี้อยู่กับช่องนุชซี่ ชาแนลนะคะพี่น้องบรรยากาศมื้อนี้อยู่ออฟฟิศนะคะ อยู่ออฟฟิศกับบอส บอสบอสคือขาวเดี๋ยวว่า
สวัสดีค่ะ
แบบขาว แบบสวยมวยอึม กับแม่ยุ้ยบอส
สวัสดีค่ะ
กับคุณลุงลุย
เอาปากคือโปเลยไหม
เอาหมดจับฮัลโหล
อุ้ยบอสกับพนุ่งลุย
อยุ่ใส่เนี่ย
เมื่อนี้บอสเพิ่งจะกินแจ่วฮ้อนนะคะ
พาจะนี่เด้อ
มื้อนี้อยู่หลังออฟฟิศฝนตกปล่อยๆนะคะ พี่น้อง จะมาไหนนี้เสียงกบเสียงเขียดนะคะ
เอาไปใส่
บอสจะเล่าสิร้องเพลงสู่ฟัง
ผู้ใดอันเขาว่าด่ากันนั่น
ตีหนูร้องเพลงให้ฟังอยู่
<laughs> บอสดูร้องมาถึงที่
โอ้
ไหนหมื่น
มันบ่ใส่ใจร้องซื่อ
อุ้ยมันตื่นเต้นนะบอสเหมือนอีหลีรัวอีหลีตื่นเต้นแบบจังไหนบ่รู้ อีหลี
เราจะมีไปทางไหน
บอสว่ากินแจ่วฮ้อนว่าซั่นพี่เอเป็นเชฟบ่นี่ เชฟนะ อุ้ยตอนฝนตกบรรยากาศแบบนี้เลยนั่นไม่อยู่เอาลูกผู้ชายเบิ่งอีกแล้ว
ผู้ชายใส่ลา
อย่างแม่ก็สิผู้ชายตัวมันเสือแดงๆว่าหั่น
โมเมนผู้ชายกับคือ
เอาเจ้าดิ <laughs> นี่พ่อหรือแม่คะ
ให้เกียรตินมด้วยนะ
อ้อยอ้อย
แม่ย่านฟ้าเดียมนี่บ่
บ่บริสาบานไว้หลายขึ้นนู่น
<laughs> ข้าอยู่ของบริษัทบาทยังไง
สาธุเด้อ
พี่ตายเพื่อเปิดคลิปบ้านล่ะมิแต่อ้าวแค่เผาเจ้าของในคลิปนี่จังไหนก็บ่รู้
พี่น้องเอ้ยแพ้วพ้าวจ้างกิโลละ500ข่อยว่าคันจ้อยข่อยสิผูกแขน5,000ยังบ่ได้เงินอยู่พี่น้อง
แม่บ่มันลงอยู่หมื่นสองกำไปทาง
สาธุ
สองกำมาถ้าไปสั่งอีกมือรุ่นขืน3 โล
แม่เอามาลงอยู่ลงอีหลีแต่ว่ามันก็ขึ้นอีกเพราะว่า กิน ช่วงนี้กินเยอะ กินเนื้อย่างบ่อยเนาะก็แพ้ดี เนี่ยพี่น้องบรรยากาศอยู่ออฟฟิศนะคะ พี่เอแล้วก็ต้ม
วันนี้มาเล่นกับแพรวๆนะคะสามีไม่อยู่นะคะตอนเย็นนะคะ
เอา อีพ่อไปใส่กับแม่
แต่ยังแปลรถอยู่เดี๋ยวบางคำ
โอ้ ลองถามมึงซื้อ
นั่งญี่ปุ่นบ่
อะไรแม่ ไม่อยู่แล้วมากัดตัว
เอาสิกัดพี่น้องเอ้ย
เปิดคลิปน้ำเล่าเนี่ย นั่น
สิจ้อยได้จังใด
อ๋อคือแบบ
ขี่รถพาข่อยไปซื้อของ
แซ่บอะหอม มันควายเองเนาะมันหอม
รถตกหลุมก็จนสิฟงฮอดเพดาน ข่อยหันไปบ้านมันค่าเฮ็ดหยังมันค่าจับขนมกินอยู่ขนมถือแบนมืออิงติ่งบ่มีปล่อยรถตกหลุมก็ได้
ยำอ้อยบ่ อันกวกๆเลย
โมเมน
ยำบวมบวมอยู่
อัน ขนมเหมือนกะหรี่ปั๊บแหม ขนมกะหรี่ปั๊บมันจะเขาจะขายเป็นกองเงินบ่ไม่อยู่เพิ่งกินก่อนนี้จะกินน้ำมวย
อันเดียว
บุ้ยโมเมนดอกมันก็เหลือสองอันแล้วให้ค่อย
อันเดียว เบิดก็มันมีหาอันแหม
เตยจะกินสาม
อีต้ากินอันนึงฉันอันนึง
โอ้แล้วไปสั่น
กระเทยกินอันนึงมันยังในกล่องสอง
โอ้แล้วไป
เอา
เอากินอันเดียวนี่หน่อยนึงแม่
อิหยัง
เถียงกันพี่น้องมึงโอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะว่า
พูดเรื่องหยัง
ผู้ใดสิไปกินนั่นคือเธอบ่เป็นเธอเด้อ
มองว่าไหม แม่หน่วยเดียว
ไปส่งบอสไปส่งแพรวพราว แพรวพราวซื้อซาลาเปาให้ กล่องหนึ่งมี9อันแพรวพราวได้กินอันเดียวรู้สึกกินเบิด8อัน
บอลแล้วบ่หิวไง บอลแล้วบ่หิวเบิ่งหุ่นแล้วเดี๋ยวแล้วบ่สิกิน
มานี่มันกินซาลาเปาเนาะแก้ม
<laughs> บอส
บอแบบว่าบอแมนว่าบอสมากินเนี่ยคือแบบว่านางทั้งกินทั้งเล่นโทรศัพท์นะกัดไปนั่นแล้วก็กดโทรศัพท์นู่นนี่นั่น
เอออันนี้ความจริงเลยอันนี้ความจริง
เอียงไปพ่อละจังกัดอีกอันนึงจังสินะ
เขาเอิ้นกินข้าวเนาะเพิ่นมาบ่ บาดนี้เด็กๆมากกูหาน้องจีบ่เห็น กูเลยกระซองในพวก นี่เบิ่งมาสิเนาะมันจะเยี่ยมเหรอ
บอกก็สิสาธิตค่ะเสีย <laughs> ว้าว
เด็กแก่
บ่กล้ากินข้าวพร้อมบอสไงพี่น้อง
บ่กล้ากินน้ำห้องอันนี้พอเข้ามาเห็น เอาตาเสียไปใกล้ๆเลยนะ
โอ้ย
บ่เพิ่นบ้านซื่อๆเพื่อนมันเสียเมื่อวาน
แม่เศร้าหัว
ตอนนี้โตนนู้นลานกันที่บอกงานคำว่าให้กินเราไปตอนนี้โตนคนอ้วนนะนะอย่า
แม่เศร้าหัวซะก่อน เอามันน่ารักด้วยแม่
ยังกินทั้งเดียวหลังแหมย่านมือมาเห็นนะ
น่ารักกระโดด
กิน
เริ่มจิตเสียงไว้แล้วผูกกัน
เขากินความกินอ่ะคือมีทั้งกินไปด้วยดูโทรศัพท์ไปด้วยสินะคอยการละกะเล่นโทรศัพท์เลื่อนไปผ่านได้มากระเบื้องสักก่อนตัวติดกัดได้เนาะงวกมาทั้งนี้เบิร์ดละ8อันอันเดียวกินน้องก็เบิร์ด
เอาอุดหนุนข้างร้านข้างทางแหม่แบบว่าเขาขี่รถไปส่งบอสสนามบินแม่นบ่
ก็อุดหนุนกับว่าอยู่ดอก
เอาอยากสิว่าบ่แซ่บน้ำเพิ่นก็ต้องกินได้แม่ บ่เรากินบ่หน่วยหนึงก็กินบ่แปดหน่วย
อืม
โอเคนะอันนี้ ก็ยังเปิดชิมาไม่แต่เผาข่อยนี่เด้อพี่น้อง
อืม
คลิปนี้ เนาะว่าบ่
ไอ้รอ
อันนั้น อิหยังแม่
ไอ้ผู้สาวหลายไอ้รอ
นั่นแกงอีกแล้ว
ไอ้ทำไง
บ่หำใหญ่หรอกแม่บ่มีหำ
มอแมนดอกผู้สาวอยู่อื้อยี่คำกูคนว่า
แม่อย่าบอกนี่ล่ะ
ผู้สาวมันหยอกกันแพ้วเผาหยอกกันกับผู้สาวแพ้วเผามันหยอกกันกับผู้สาวผู้สาวหยิกเพิ่นนะอื้อยี่คำกูคนว่า
แม่
เขาหยิกหนีเพิ่น เพิ่นมาหยิกหำโอ้มันจะอยู่ใส่หำเพิ่น
เออ
หำยังก็สิเป็นหินอยู่
บอลมันหลีอยู่ข้างในพุ่นเด้
วะ
อือ คือสิใหญ่เนาะ
โอ้
แม่หัว
หำ
โอ้ตาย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  ไม่อยู่แค่เผาค่ะบัดนี้ โอ้ย โอเคค่ะพี่น้องมาเตรียมความพร้อมนะบอสกับสิร้องเพลงสู่ฟังแล้วจังหน่อย โอเคนะคะเดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศตอนกินนะคะตอนนี้ฝนตกบรรยากาศดีมากเลยหาไต่กบไต่กบไต่เขียด
หูห้างปอ
โอเคค่ะพี่น้องตอนนี้เขาก็เริ่มไปซื้อ น้ำโค้กกับน้ำแข็งแล้วก็เป๊ปซี่นะโอ้ยมีบทซุยห่อเนาะอันคือตอนนี้น้ำแข็งขาดนะคะน้ำแข็งขาดแล้วก็น้ำอารมณ์ขาดนะคะเขาก็สิไปซื้อแต่ว่าไปซื้อผู้เดียวมันถือว่าบ่ได้พี่น้องก็ต้องมีโตซอยนะคะ
น้ำมันก็ขาดเด้ น้ำมันก็ขาดเด้
น้ำมีหยัง
น้ำมันนะ
คือสินอนทักแม่
เอา
ยี่ห้อไทยเกิดไทยหยังบ่
เออกูน้ำถ้าเกิดขาดเด้
อ๋อ LEO เป็นสิบ่
เออซ่าน้ำซ่าไปสันเนี้ย
อืม
บ่ตา
อือหือ
ไปที่ลาบไปราคาแล้วก็ที่ลาบ ว่าไปซื้อมือถือเอา
เอาแล้วเดี๋ยวมือถือ
ก็เลย ว้าย
อันโทรศัพท์
ไม่ซื้อและบ่
เอาตาโทรศัพท์บัว
ไปตาเฮาสองคนเฮา โอเคค่ะพี่น้องตอนนี้ก็เลยไปซื้อน้ำแข็งแล้วก็แป๊บซี่แป๊บหยังนะคะแล้วก็จะเอาไปให้บอดพอดีตอนนี้แม่อยู่กับกินหันกินแจ่วฮ้อนกินอัน
อันเดี๋ยวมือถือ
เนื้อย่างนะคะกับบอดกับพี่เอกับบัน น้องตุ้ยเอาโจ ให้ยังนี่
กินบ่ได้
ไปกับโจนั่นไปกับโจนั่นไปกับโจนั่นถ้าเราไปกับโจ
กินว่าได้ กินคลีนเหรอคะ
กินควีน
ตัดผมหรือบ่นี่ยัง
บอ
ตื่นแต่ผมว่า
ร้านตัดผมหาอย่างนะคะแถวเรื่องนักท่านะคะอันนี้มาต้มยังนี่
เป็นเรื่อง
ต้มไข่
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 พอดีไปซื้อกามาไข่สุกเอาโจไปนั่งเอาโจไปนั่งเพื่อเทน้ำกิน
โอ้เห็นนักกินนอนนอนคือนอนสบายใจนี่
นอนนอนทากิน
มาเด้อหอมๆเด้อ
นอนทากินนะ
นี่อย่างแม่ มึงไม่น่าเห็นอย่าง
เขาก็ปีนรู้นะ
มันยังบ่สุก
ใส่กรอบบ่แม่
เนียน
โอ้จุพี่ก็มีบอลสุกแล้วนี่คืออะไร แม่น่าเพิ่นกำลังอันปิ้งไส้กรอกนะคะพี่น้องแต่ตอนนี้เขาสิไปร้านค้า
สิทอดไข่อันไข่อันผักคะสู้กิน
ลงมาไปบ่นี่
เอ้า บอกใส่ผักขา
แม่นผักคะอีด่าสิทอดเลยแซ่บ
อุ้ย แย่
เอ้
ๆแง่อย่างนี้ตี
แย่
ย
ถ่ายจะซื้ออยู่
ขา
เอาบ่
ใช่แย่เอาอย่างนี้กล้องพูดเลยนี่
โอ้ยกระเป๋าล่ะ
ตาตา
ไปโอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวโอเคขอบคุณทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะพี่น้อง
อย่าด่ามาด้วยคำเนี้ยก็นอนรถยางมากข่อยก็ห้างนอนลงข่อยเลื่อนลูกก็ได้ข่อย
โอเคนะคะพี่น้องตอนนี้ฝนตกผมก็สิเปียกแน่นอนก็เลยมัดไว้นะคะโอเคนะคะโอเคไปพอกันคลิปหน้านะคะพี่น้องขอบคุณกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ โอเคขอบคุณและสวัสดีค่ะ